นี่อาจารย์เคาจะพาไปไหนกันเนี่ยผมห่วงมากแล้วนะฉันก็แค่พาเธอมาเดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมันก็ไม่ในแย่ใช่ไหมเล่าฮมันเลือดนี่นาผมนู้สิไปค่อยดีเลยครับอาจารย์

อี่ที่อี่ายแบบนี้นะยคุณเองก็คงจะเป็นอาจารย์ไซฟินเวบร์่งดียหมคะไม่ได้ดิฉันพาดูมาเจดิกจอบไทยแล้วนะได้เยอะอีกแล้วนะผู้เธอจะเป็นนักเรียนที่น่ารักของฉันหอไม่ได้เลยได้อย่างไรกันะคิดบ โอ๊ยเนาะนี่นายมาสร้างปัญหาให้ฉันทําไมล่ะนี่ฉันก็แค่อยากชวนนายมาเดินเลินเลแค่นั้นเองชีวิตฉันมันจะต้องมีปัญหาทุกรอบเลยนะนี่ฉันม่เป็นอาจารย์ว่าฉันอยากจะหนีปัญหามาใช้ชีวิตสบายๆนะโอ้ยเหมือนฉันนี่ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ยว่าฉันมาที่นี่เพื่อสบายหรือมาที่นี่เพื่อมารับปัญหาเพิ่มเนี่ยฉันกลับไปเป็นนักฆ่าดีกว่ามั้ง